โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย บูรณาการรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักและสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัส เอช พี วี จัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แคมเปญ HPV Pride Month No HPV No Limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด เอช พี วี สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันเชื้อ เอช พี วี ซึ่งติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์หรือการสัมผัสใกล้ชิดและเชื้อ เอช พี วี จะสามารถพัฒนากลายเป็นโรคหูดหงอนไก่หรือมะเร็งต่างๆได้ในอนาคต อาทิ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งช่องคลอด และมะเร็งปากช่องคลอด มะเร็งอวัยวะเพศชาย มะเร็งทวารหนัก มะเร็งช่องปากและลำคอ โดยโรคเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกกลุ่มความหลากหลาย ในเดือนมิถุนายนซึ่งตรงกับ Pride Month เดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ เพื่อร่วมรณรงค์ปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนตื่นตัว มีความรู้ความเข้าใจก้าวทันโรค และป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี ด้วยการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย ตรวจคัดกรองสม่ำเสมอ และฉีดวัคซีน เอช พี วี ให้มีภูมิต้านทาน สร้างความปลอดภัยในการใช้ชีวิตให้ทุกความหลากหลายภายใต้พื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถมีสุขภาพที่ดีที่สุดในแบบฉบับของตนเอง
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โครงการวันนี้ค่ะ เป็นโครงการที่สมาคมมะเร็งนรีเวชนะคะจัดร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ ซึ่งเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าเราเห็นความสำคัญของเรื่องของ เอช พี วี นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันเยอะเลยค่ะ
ก็ เอช พี วี นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Human Papilloma Virus อันนี้เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะ จริงๆมันมีเยอะแยะเลย แต่สมัยก่อนความรู้เราคือเป็นสาเหตุเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งปากมดลูก สั้นๆเลยวันนี้ที่มาเนี่ย ปัจจุบันองค์ความรู้เนี่ยมันมากกว่าเดิม เชื้อ เอช พี วี ไม่ได้เกิดมะเร็งปากมดลูกเท่านั้น ยัง เป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศรอบๆ ไม่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ปากช่องคลอด ช่องคลอด ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นอวัยวะเพศชายหรือรูก้นด้วย
อืม
ปัจจุบันพฤติกรรมทางเพศเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน เรามีทั้งเรื่องของ oral sex ที่บางทีตอนนี้เชื้อ เอช พี วี จากข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะ
อา
ก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของมะเร็งช่องปากและลำคอ นั้นจริงๆที่เราเน้นเลยวันนี้เป็นที่มาของงาน HPV Pride Month No HPV NO LIMit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด เอช พี วี เนี่ย ก็อยากสร้างความรู้ความตระหนักเกี่ยวกับเชื้อตัวนี้ นอกจากผู้หญิงแล้วรวมไปถึงทุกเพศทุกวัยด้วยซ้ำนะครับ รวมถึงกลุ่มเพศหลากหลายนะ เพราะจริงๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี และนำไปสู่มะเร็งดังกล่าวด้วย
ไม่อยากให้เกิดโรคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือหนึ่งคือป้องกันเลยค่ะ ป้องกันเริ่มด้วยตัวเองเนาะ เปลี่ยนพฤติกรรมซะแทนที่จะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่หนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการป้องกันนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันค่ะ แล้วหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันเสร็จอีกทางหนึ่งก็คือตรวจคัดกรองค่ะ เพื่อให้เจอตอนที่มันเริ่มเริ่มจริงๆเลย อย่าให้มันเป็นเยอะแยะแล้วรักษาก็จะได้ผลน้อยลงอ่ะ
จริงๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ อ่าอย่างวัคซีน เอช พี วี เอาง่ายๆตอนนี้ในเป็นสิทธิบัตรของเด็กอายุเด็กป ห้า ผู้หญิงทุกคนเนาะจริงๆเราเราอยากให้ผู้ชายรวมถึงทุกเพศได้ฉีดแต่ตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยจัดประมาณป ห้า นะก็จะได้หลังจากนี้แต่ถ้าอายุมากกว่านั้นมีคำถามมาอันนี้ต้องจ่ายเองก่อนนะครับแต่หลังจากนี้เด็กไทยก็คิดว่าหวังว่าจะได้สวัสดิการนี้ตลอดไป
ครับ
จริงๆถึงจะเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ยจริงๆหลักการฉีดวัคซีนเราเราอยากให้ฉีดตั้งแต่เด็ก นะจริงๆโดยทฤษฎีเนี่ยเก้าขวบขึ้นก็ฉีดได้ละนะครับฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์ป้องกันดีที่สุด
อืม
มีเพศสัมพันธ์แล้วจริงๆก็ฉีดได้นะแต่ประโยชน์อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่ไม่เคยไม่เคยติดเชื้อหรือไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ นะไปได้ทุกที่นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่นิดนึงหรือเดี๋ยวนี้คลินิกเขาก็มีฉีดกันเยอะแยะนะครับไปได้หมด
ครับ อ่า อ่าครับผมก็อย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับผมว่าอ่าพามาฉีดตั้งแต่ตอนอายุเก้าปีครับผมก็สามารถป้องกันได้ดีมากขึ้นนะครับผม
ครับผม อืม อืม ใช่ครับ
ส่วนใครที่แบบอาอาจจะอายุเกินไปแล้วก็ยังสามารถฉีดได้เหมือนกันนะครับผมก็รู้ก่อนรักษาก่อนนะครับผมหายก่อนด้วยใช่ครับผมก็อ่าอยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมพาลูกพาหลานหรือพาตัวเองนะครับมาฉีดดีกว่าครับผมเพื่อป้องกันไว้นะครับผม
ใช่ครับ ครับผมก็เหมือนกันครับผมอยากให้ทุกคนมามาฉีดวัคซีนไว้ก่อนเพราะว่าเชื้อ เอช พี วี เนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยเราแค่ไม่รู้เหมือนกันวันนี้เราก็ได้มาความรู้ด้วยก็จะได้ให้คนไปฉีดครับ
จริงๆแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับอายุที่ฉีดอย่างที่อาจารย์อาจารย์ณัฐวุฒิเรียนนะคะ ฉีดตอนอายุน้อยเนี่ยค่ะภูมิคุ้มกันจะขึ้นดีนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเกินอายุเก้าขวบไปหลายสิบปีนี่ก็ยังฉีดได้นะคะ แล้วก็ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ อัตราที่สูงเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะ ถ้าอายุไม่ถึงสิบห้าเนี่ยค่ะ
ช่วยดูมา
สองเข็มพอค่ะนะคะ
ใช่อ่า
ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยขอเป็นสามเข็มนะคะ
ก็นะครับก็ในฐานะของ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่เป็นองค์กรการศึกษาองค์กรวิจัยตามพระปณิธานขององค์ประธานฟ้าหญิงของเราเนี่ยก็อยากให้ให้คนไทยปลอดภัยไร้มะเร็งนะครับสมัยก่อนเรามะเร็งปากมดลูกตอนนี้เราอยากได้มากกว่ามะเร็งปากมดลูกอีก
อ่า
นะนอกจากผู้หญิงเรายังรวมถึงผู้ชายทุกเพศจะเรียกว่าทุกวัยที่เกินเก้านะมันมันขยายมากขึ้น
เก้าปีขึ้นไป อ่าครับผม
นะครับก็อยากให้มีความรู้ตรงนี้แล้วก็ ฉีดวัคซีนตรวจคัดกรองมีพฤติกรรมทางเพศที่ปลอดภัยก็จะห่างไกลไร้มะเร็งที่เกี่ยวกับ เอช พี วี นะครับ
ครับ
ครับผม